คู่คุณโต้งกับคุณปรางนั่นเอง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่าเฮ้ยมีความเคลื่อนไหวว่าคุณโต้งเนี่ยออกมาโพสต์อวดบ้าน
ใช่ เป็นคลิปน่ะ
เออก็น่าจะไม่มีอะไรน่าจะรักกันดีใช่ไหมนี่ดิฉันก็ไปส่องคอมเมนต์คุณผู้ชมมาค่ะ
ค่ะ คุณก็น่าดูเหมือนกันนะ อา
<laughs> อ่ะต้องไปส่องก่อนว่าแบบมี
ค่ะ
feedback ยังไง คุณผู้ชมก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องของการโพสต์เรื่องบ้านเนี่ยเขาจะถ่ายไว้นานแล้วหรือเปล่าแล้วเพิ่งเอามาโพสต์
อ๋ออาจจะถ่ายไว้ก่อนเป็นสต็อกแล้วค่อยมา on
อ่ะอันนี้เป็นคอมเมนต์ของแบบชาวเน็ตกับคุณผู้ชมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้คอนล่าสุดเรียกว่ามาอัปเดตแบบเป็นความเคลื่อนไหวจริงๆล่าสุดตอนนี้คือคุณโต้งเนี่ยเขามีการโพสต์ผ่าน
ค่ะ ล่าสุดตอนนี้
ไอ จี Story มาที่โพสต์แรกก่อนเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณโต้งเนี่ยเขาโพสต์ว่า being alone is better ขอขอโทษค่ะ being alone is better than use be folk that don't appreciate your sacrifice แปลเป็นไทยว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในความเสียสละของคุณ
โอ๊ย อะไรอะคุณ
อืมเป็นดูเป็นคอมเมนต์ที่ดูแบบรักร้าวเหมือนกันเนาะ
นั่นน่ะสิ
แบบเอ๊ะยังไงตอนที่เห็นคอมเมนต์นี้นะทีนี้เนี่ยก็ลบโพสต์นั้นออกไปแล้วก็แบบคือหายไปเลยโพสต์แล้วก็ลบ
อ้าว โพสต์แล้วก็ลบ
แต่มีคนแคปทันไง
โอ้โฮ
ก็เป็นข้อความ
ตาไวมาก ๆ
ใช่แต่ว่าล่าสุดเป็นโพสต์นี้เลยที่แบบกำลังจะขึ้นนะคือบอกว่า I really appreciate every single moment with you in my life and I will always be ผมรู้สึกซาบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตของผมและมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
โอ้
กลับกันเลยนะ
กลับเลย คนละฟีลเลยนะคุณ
อืม คนละ feel เลยคือรู้สึกแบบอันนี้ดูหวาน
คือยังไง ทะเลาะกันแล้ว ดีกันแล้ว หรืออะไรยังไง
เออก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงทีนี้โพสต์ไอ้ข้อความเมื่อกี้ที่ฉันบอกเขาบอกว่าโพสต์รูปคู่กับสาวปรางด้วยแท็กหาสาวปรางเนี่ยรูปนี้เลย
นั่นน่ะสิ อืม แท็กด้วยนะ
แล้วก็ลงเพลง Lately ของ Stevie Wonder ที่มีเนื้อหาเพลงในบางท่อนว่าความเปลี่ยนไปของเธอที่ฉันรู้สึกได้
ความเปลี่ยนไปของเธอที่ฉันรู้สึกได้
คือเนื้อเพลงที่แบบเขาโพสต์อะมันก็อาจจะแบบตีความในอีก feel นึงได้อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบอ้าวตกลงความสัมพันธ์มันยังไงกันแน่เลยเนี่ย
ค่ะ อื มค่ะ นั่นน่ะสิ ฉันยังลุ้นอยู่เลยเนี่ย ส สรุปยังต้องลุ้นอยู่ใช่ไหมว่าเขาจะจะรักหรือจะเลิก
ลุ้นอยู่ เออก็งงอยู่ว่าจะรักหรือยังจะเลิกหรือยังไงนะคะชาวเน็ตก็เรียกว่าฮือฮาพูดถึงเป็นวงกว้างถึง
ค่ะ
story ทั้งสองอันนี้เลยติดแฮชแท็กโต้งปรางใน Twitter เนี่ยแบบโอ้โหกันสนั่นเลยนะเดาว่าประโยคดังกล่าวเนี่ยเป็นการบอกรักหรือการบอกลาทั้งที่ยังรักกันอยู่กันแน่
โอ้โฮ